อร่อยมากเพื่อนๆขอเบิ้ลอีกชิ้นหนึ่งโอ้โห อันนี้ไก่ก็มาชิ้นใหญ่ๆเต็มชิ้นเหมือนกันครับเพื่อนๆ รีวิวเบอร์เกอร์สเต็กไก่นิวออร์ลีนออกใหม่ในเซเว่นแกะเลย สเต็กไก่เขาให้มาชิ้นใหญ่ๆเต็มชิ้นแบบนี้เลยครับ น่ากินมากเพื่อนๆไปครับคำโตๆ หืมเนื้อไก่เขานุ่มชุ่มฉ่ำหมักมาเข้าเนื้อมากซอสนิวออร์ลีนเนี่ยรสชาติจะออกหวานนิดๆเผ็ดหน่อยๆแล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเทศ หืมอร่อยลงตัวมากๆเลยครับ อร่อยมากเพื่อนๆขอเบิ้ลอีกชิ้นหนึ่งโอ้โห อันนี้ไก่ก็มาชิ้นใหญ่ๆเต็มชิ้นเหมือนกันครับเพื่อนๆยั่วน้ำลายมากๆเพื่อนๆเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ และตอนนี้เขามีโปรด้วยนะครับ จากปกติราคาชิ้นละ สามสิบหก บาท ลดเหลือ ยี่สิบเก้า บาท เมื่อชำระผ่าน True Money Wallet โปรมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้น ไปลองกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาได้เลย